สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies 2 นะครับผักยิงผี สอง นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อเลย ด่านที่ สิบสี่ มาแล้วผักบล็อกชอย จัดครับบล็อกชอยมาแบบนี้แล้วกัน จริงๆก็อยากจะใช้กระหล่ำนะ ใช้กระหล่ำดีไหมเนี่ย อย่างนี้ดีกว่า ลองแบบนี้ดูครับ ลองเล่นในอะไรที่แบบแตกต่างดูบ้าง แต่สิ่งที่จะไม่แตกต่างเลยคือการวาง การวางทานตะวันลงไปก่อน ประมาณนั้นประมาณนี้ อ่ะ กินมันเข้าไปครับ ข้างบนมา ก็วางมันฝรั่งไว้ วางไว้แบบนี้ เผื่อไว้ในอนาคตเลย วอลนัทมันก็จะยืนเงาๆอยู่ตรงนั้นหน่อยนะครับ ข้างล่างมาเป็นผีธรรมดา ปล่อยเข้ามาครับ ให้เขาเข้ามา บล็อกชอยวางไว้ตรงนี้ มากันแล้วครับผีฟาโรห์ครับผม ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ ถ้ามันเดินมาก็เดี๋ยวเตรียมเจอกับบล็อกชอยเราได้ ก็อยากเห็นเหมือนกันถ้าเวลาบล็อกชอยมันต่อย เอ้าโถไม่ได้ต่อยเลย ยังไม่ทันได้ต่อยเลยครับ ก็ตายซะละ บล็อกชอยวางลงไป ข้างล่างปล่อยมัน ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ข้างล่างนั้นเป็นผีฟาโรห์เอากระหล่ำยิงก็ได้มั้ง แต่ข้างบนเนี่ยหนักครับ ยังไงครับผม เป็นผีหัวกล้วยมา บล็อกชอยไหวไหม หวดมันเข้าไป นั่นแหละ น่าจะตายอยู่นะ น่าจะชนะอยู่ โอเค ชนะอยู่ครับ แล้วเราก็เดี๋ยววางวอลนัทไว้หน้าบล็อกชอย ทุกอย่างดูดีมาก โดยเฉพาะการที่มีบล็อกชอยยืนอยู่หลังวอลนัท มันก็จะมีพวกฟาลงฟาโลผีฟาลงฟาโลคอยป่วนเราอยู่ก็ช่างมันครับ อนูบิสก็คอยเสกหลุมศพขึ้นมาก็ช่างมัน บล็อกชอยหวดปัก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 โอ้โหสุดยอด เป็นไงล่ะ โคตรโหดโคตรเถื่อน บอกแล้วนั่นแหละครับ ปล่อยมันต่อยไปอย่างนั้นแหละครับ วอลนัทเราก็แทงไปครับ มันต่อยมันเหลือเกินบล็อกชอย ใช้ได้ใช้ได้ มากันแล้วครับ เดี๋ยวเราเก็บปุ๋ยไว้ใส่ให้ผักกะหล่ำของเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เออได้กระถางโอเค เราก็ไม่รู้จะวางอะไรแล้วนะ เพราะข้างหลังวอลนัทเป็นบล็อกชอยมันก็โอเคแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยใส่ปุ๋ยให้บล็อกชอยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เร่งเวลาไปก่อน บล็อกชอยก็ทำ damage น่าดูเหมือนกัน วางใส่กระหล่ำก็ได้อะปาบเข้าไปจบ ได้มาเป็นทองหนึ่งถุง ผักเหล่านั้นส่งสัญญาณ เอส โอ เอส มา สัญญาณขอความช่วยเหลือ อ๋อ ก็คือห้ามให้ผักเหล่านี้ตาย เอาชีวิตรอดโดยที่ห้ามให้ผักพวกนี้ตายครับ โอ้โห ไม่ง่ายนะเนี่ย ระเบิด วอลนัท บล็อกชอย ไปกันแบบนี้แล้วกัน ผักกินสุสานไม่ต้องเอามาเพราะว่าสุสานน้อย วางมันลงไปก่อนแบบนี้ ดูซิว่าเขาจะมาจากเลนไหนก่อนครับ โอเคข้างล่างครับ วางแบบนี้จะทันไหมเอ่ย เฮ้ยทันว่ะ เออ ระเบิดไป แต่หลังจากนั้นเนี่ยแหละ เอาบล็อกชอยวางไว้ก่อนครับ ข้างบนนั้นเอาเป็นอันนี้วางไว้ผักบูมเมอแรง ข้อดีของมันก็คือเราก็จะเริ่มต้นด้วยการที่มีทานตะวันสามดอกนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก โอเคเราได้ปุ๋ยมาอันนึงข้างบนไม่มีปัญหามันก็จะตายด้วยมันฝรั่งของเรา ข้างล่างก็ไม่มีปัญหาก็ตายด้วยมันฝรั่งของเราเหมือนกันแล้วพอผีหัวกลวยเดินผ่านไปเราจะวางบล็อกชอย วางบล็อกชอยไปแล้วข้างบนครับยังไงครับแบบนี้ไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ที่เราวางบล็อกชอยไปเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นโดนโดนตีเหรอ โดนกัดเหรอ ไม่ได้ละปุ๋ยวางโอเค ปัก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 โอเค อีกทีหนึ่งปุ๋ยวางปึ๊บ ปักปักปักโอเค เริ่มไม่ง่ายแล้วครับตอนนี้ มีความรู้สึกว่าเริ่มไม่ง่ายต้องวางไอ้นี่ลงไปก่อนบูมเมอแรง แล้วก็กระหล่ำวางลงไปเดี๋ยวนะไอ้ผีมัมมี่ฟาโรห์ตัวนั้น ไล่กินวอลนัทเราจะหมดแล้วมั้งน่ะ บล็อกชอยต่อยมันลูกพ่อปัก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 รอบทิศทางครับ เป็นไง ตื้อแตกแตกสามโอเคบล็อกชอยทำ damage ได้ไวอยู่ รีดเลน damage มันออกมาบล็อกชอย โหตายกันเละเทะครับบล็อกชอยไต่ต่อยหลังด้วยเออนั่นแหละ ลุม <laughs> ฟาโรห์โดนลุมโอเค อย่างนี้ก็ได้ ก็เลยได้ว่าเอาชีวิตรอดไปได้เนาะได้เป็นถุงทองมา สามพัน เหรียญ อ่าได้ผักกินสุสานด้วยครับ เยี่ยมได้บล็อกชอยมาอีกสามเลเวลสองแล้วสิเยี่ยมต่อไปเป็นเลเวลที่สิบหกคราวนี้มีผีนักโบราณคดีมาด้วยครับก็แน่นอนว่าถ้ามีผีนักโบราณคดีนี้มันก็ต้องมีผักน้ำแข็งโอเคแต่คราวนี้ไม่มีกระหล่ำไม่ได้เอากระหล่ำติดมาด้วยไม่เป็นไรวิธีรับมือเหมือนเดิมครับระเบิดมันฝรั่งของเรานั่นเอง วางบล็อกชอยไว้ตรงนี้เลย เลนที่สองมาก็ปล่อยมัน วางบล็อกชอยไว้อีกโอเคผักยอดนักมวยของเรา บล็อกชอยเจอกับผีธรรมดาชนะไหมอยากรู้เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ลองให้เขา วี เอส ตัวตัวกันก่อนเราก็สร้างรอไปก่อนแล้วกันช่วงนี้ สู้ชนะไหม เฮ้ยเฮ้ยชนะอยู่ตัวตัวชนะครับใช้ได้ ได้เวลาวาง ผักต่างๆสักทีครับคราวนี้ เพียนุบิทเขาจะเรียกป้ายหลุมศพสุสานขึ้นมาก็ปล่อยเข้าไปเลยครับ อยากทำอะไรก็ทำไปครับ ไม่ได้เราไม่ได้กดดันอยู่แล้ว ไอตัวที่กดดันเรามาแล้วครับ ผีนักโบราณคดีเดี๋ยวเราเอาผักไปหยุดเขา จึงโอเค เขาจะได้ไม่เผาผักเรานะครับบล็อกชอยอาจจะชนะผีธรรมดาได้แต่ผีหัวถังไม่แน่ครับ วอลนัทก็ยังวางไม่ ยังไม่ cooldown ด้วยยังไงดีครับ ดูก่อนดูบล็อกชอยโจมตีก่อนบล็อกชอยบวกกับบูมแมลงครับ สู้ผีหัวถังได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ไหว โอเคเข้าใจละงั้นก็ต้อง วางวอลนัทช่วยนะ ไม่แล้วก็ผีนักโบราณนั่นก็ดี แช่แข็งกันไปก่อน นี่ยังไม่ได้ใช้พลังวิทรงวิเศษอะไรเลยเนี่ย ช่างมันยังไม่ต้องใช้ด่านแรกๆยังไม่น่ามีอะไร ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ไว้ด่านหลังๆค่อยใช้เอ๊ะเวฟสุดท้าย เวฟสุดท้ายมันจะวุ่นวายนิดนึงไม่วุ่นวายแฮะชนะสบายๆเลยครับ โอเคไม่มีปัญหาง่ายๆโอ้ต่อยรัวเลยยับยับโอเค จบ ต่อไปเป็นด่านที่สิบเจ็ดครับภารกิจก็เหมือนเดิมคือเอาชีวิตรอดแต่ว่าห้ามสร้างเกินสิบสี่อันห้ามสร้างผักเกินสิบสี่อันบ้าไปแล้ว พี่ก็จะโหดกับเราไปไหนครับ ถ้าห้ามเกินสิบสี่ใช่ไหมก็ต้องใช้ผักที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่เราจะมีได้นี่โอเค ต้องสร้างทานตะวันขึ้นมาก่อนสักแปดอันเนาะ แล้วก็มีผักสักหกอันนะครับ ซอมบี้ธรรมดาเดินมาก็ปล่อยเขาเดินมา เราเหลือสร้างผักได้อีกแค่แปดต้นนะครับตอนนี้จัดบล็อกชอยไปก่อนเลย สร้างผักได้แค่ห้าอันครับตอนนี้สร้างได้แค่ห้าต้นเท่านั้นเราจะสร้างอะไร จัดบล็อกชอยมาก่อนบล็อกชอยกับผีธรรมดาบล็อกชอยชนะ ข้างบน เป็นผีหัวกล้วยมาผีหัวกล้วย เราบล็อกชอยชนะนะถ้าจำไม่ผิด โอเคกัดบล็อกชอยเราไปนิดหน่อยโอเคค่อยๆวาง เจ้ากระหล่ำลงไป เอามาช่วยบล็อกชอยหน่อย ผีนักโบราณคดีมาเราไม่สามารถวางได้แล้วนะตอนนี้ เพราะว่าเต็มครับก็ลบทิ้งไปซิขุดทิ้งไป โอ้บล็อกชอยบล็อกชอยบวกเอ่อ บวกกระหล่ำนี่ก็สามารถรับมือกับ ผีนักโบราณคดีได้ฮะ วางวอลนัทไว้โอเค โอ้โหมากันเพียบครับ มากันเพียบครับผม เอ่อยังไงดีครับ วางไปครับปุ๋ยดีครับผมรออะไร ปุ๋ยอีกทีนึง ปักเข้าไปเรียบร้อย เฮ้ยได้ถ้วยทองด้วยเว้ย ถ้วยอะไรครับ Plant Food Boost ครับผมอ๋อจะทำให้เรามีปุ๋ยเพิ่มนะครับผมใช่หรือเปล่าแทนที่เราจะเก็บได้สิบ สิบสามปุ๋ยก็จะเก็บได้สามปุ๋ยก็จะเก็บได้สี่ปุ๋ยงี้หรอเฮ้ยผมต่อไปก็เป็นภารกิจที่สิบแปดนะครับผม ก็อีกพอสมควรกว่าจะจบด่าน Ancient Egypt เนาะอียิปต์โบราณเนาะประมาณนั้นประมาณนี้สำหรับนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Plants vs Zombies 2 เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม